สวัสดีครับพี่น้องครับผมเชษฐ์ชาวทุ่งทองเชียงใหม่ครับเช้าวันนี้เป็นเช้าวันเสาร์ที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดวัวควายสัมปะตองครับทุ่งฟ้าบดนะครับผมเชียงใหม่นัดนี้เป็นนัดที่สองนะครับสำหรับตลาดวัววันนี้เดี๋ยวจะพาเช็ค สำรวจราคานะครับแต่วันนี้ ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับอาจจะสั่นหน่อยนะครับเนื่องจากว่าอุปกรณ์ผมแบตหมดครับลืมเช็คแบตครับพี่น้องครับอาจจะสั่นหน่อยๆนะครับวันนี้ต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวเรามาพองว่าเลยครับ อ่าผมเปิดตัวก็พ่อพันธุ์หนึ่งตัวนะครับผม อ่านี่ครับพ่อพันธุ์ ยาวๆนะครับ อ่าสูงน่าจะประมาณเกือบร้อยห้าสิบนะครับท้ายมันพ่อพันธุ์เนี่ยครับ อันนี้ใช้งานได้เนาะลุงใจ
ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย อ่านี่นะครับเจ้าของงัวพอท้ายงัวนะครับอ่าใช้งานได้เลยเท่าไรครับตัวนี้
ห้าสิบปลายครับ
ห้าสิบปลายนะครับผมห้าหมื่นปลายนะครับพี่น้องครับอ่า เจ้าของเปิ้นห้องอยู่ห้าหมื่นปลายนะครับอ่า
หมด
อ่าให้ดูหน้าตานะครับผม ห้าหมื่นปลายครับ งัวแม่นี่แม่นก่อนครับ
แม่นแล้วครับ
อ่ามามามาพ่อแม่แม่แฮม แฮมแม่ครับแม่ใหญ่ๆนี่เท่าไรครับลุงใจ
แปดสิบปลายครับ
แปดสิบปลายครับผม อ่าแม่นี้นะครับผม แม่เดียวแม่เปียวเนาะแม่เดียวเนาะ
แม่เดียวครับ
แม่เดียวนะครับ เนี่ยอ่ะสูงร้อยห้าสิบปลายครับ
สูงร้อยหกสิบปลาย
เอ่อร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนะครับผม
อันนี้เจ้าสูงร้อยหกสิบห้า
อ่าร้อยหกสิบครับผมอ่าเนี่ยแปดสิบปลายครับท้องว่างเนาะ
ท้องแล้วครับ
อ๋อท้องแล้วเนาะอ่าหื่นแล้วนะครับผม
เอาหื่น
หื่นแล้วหื่นแล้ว อ่าผสมแล้วครับ นี่นี่นะครับเจ้าของครับมา นี่เจ้าของครับผมลุงใจครับขอเบอร์โทรขอเบอร์โทร
เอาเบอร์โทรมาเนี่ย
เออเบอร์โทรน้องไอ้นะครับผมอ่ะไอ้เบอร์เบอร์อย่างทวนให้กัน
ครับ เบอร์เดิมครับศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
สองแปดสามครับ
สองแปดสาม
สี่สามศูนย์หนึ่งครับ
สี่สามศูนย์หนึ่งครับผมน้องไอ้นะครับผมอ่ามีงัวมาสองตัวครับใหญ่ๆเนี่ยนะครับผม เปิดกันครับ เดี๋ยวเข้าไปทางในครับผมต้องขออภัยนะครับวันนี้อีกอีกรอบนะครับผมมันสั่นนะครับ อ่ะมาดูฝั่งนี้อีกครับผมหนุ่มน้อย อันนี้แม่มันอ๋อ
แม่
เออแม่น อ่าแม่ลูกนะครับอ่า หนุ่มน้อยนะครับผมอ่านี่นี่นี่อ่ะ แม่ลูกครับแม่ลูกอ่า อ่า แต่ว่าขามันนี่ขานี่ดึงออกเนาะดึงออกตั้งแต่น้อยนะครับแต่บะบะมีบะบะได้บะได้เจ็บบะได้อย่างนะครับผม
ห้านไปใช่ไหม
บะห้านมาอย่างสักอย่างมันยืนว่าหกเดือนปลายครับเท่าไรครับลุงวินเนี่ย
ก็ปูนี่สามหมื่นปลายแม่มันสี่หมื่นปลาย
ครับปูนี่สามหมื่นปลายนะครับผมสูงร้อยสามสิบปลายนะครับ แม่มันสี่หมื่นปลายนะครับ แม่มันสี่หมื่นเจ็ดนี่นะครับ แม่มันก็ ตามนี้นะครับผมนี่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  นี่ครับ ผมมายืนมุมสูงนะครับ เนี่ยปูนี่รู้แม่นเหรอปูนี่
โอ้นี่แม่
ปูนี่เท่าไหร่เนี่ย
เอาห้าหมื่นครับ
ปูนี่ห้องห้าหมื่นนะครับสูงร้อยห้าสิบอยู่ครับท้ายเกือบๆนะครับอ่ะ นี่ครับเทาครับ เทาใหญ่ๆนะครับผมนี่ ห้องห้าหมื่นนะครับปูนี่นะครับผม อันนั้นก็แม่เนาะแม่นั้นเนาะ
นั่นก็แม่นเอาสี่หมื่นตัวน่ะ
อ่าแม่นี้ห้องสี่หมื่นนะครับ
เรียกลูก
อ่าแยกลูกไปแล้วครับอ่าแม่นี้นะครับอ่า สูงร้อยสามสิบห้านะครับผมสามสิบเจ็ดนี่ครับแต่มันหนานะครับ หนาๆยาวๆครับผม อ่าเนี่ยครับพี่น้องสนใจโทรมาครับเนี่ยครับสวิงฟาร์มครับลุงวิงครับผมอ่าเบอร์เก่าน้องลุงวิงเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณครับผม
มันลงตกกลาง
เอาอย่างใหญ่เอาไป
เดี๋ยวในคอกไว้ นะ อ่าพอพอพ่อพันธุ์แหมตัวครับ
ห้าสิบห้า
อ่าตัวไหนครับพี่น้อย
ห้าสิบห้า
อ่าห้าสิบห้านะครับผมเอานะครับ
บ้านยังไทยเถอะ
อ่าห้าหมื่นห้านะครับผม
ลูก เอส เค ห้าสองศูนย์
ลูกห้าสองศูนย์เปิ้นว่านะครับผม
ใจลูกอันนั้น
นี่ครับ อ่ามันมีตัวเดียวกะ อ่ามีตัวเดียวครับอ่านี่นี่นี่ครับเจ้าของครับผม อ่าไอ้น้อยเขาครับผมเบอร์เก้าเนาะ เบอร์เก้าเบอร์เดิมนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ครับพี่น้องเปิงใจโทรมาครับผมห้าหมื่นปลายครับมาต่อรองกันได้ครับ อ่า อ่ามาพ่อนุ่มน้อยตังในครับครับผม แดงดีครับแดงดี หน่วยก้านดีครับร้อย อ่าท้ายประมาณร้อยสามสิบครับ อ่าตัวนี้เท่าไหร่ปะ
สามหมื่นสามครับ
อ่าสามหมื่นสามนะครับอ่า เนี่ยครับพี่น้องครับอ่า
ผู้สอบเก้า
อ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่นะครับ อ่าสามหมื่นสามนะครับตัวนี้นะครับผม ตัวลำตัวยาวๆครับสูงประมาณร้อยสามสิบนะครับท้ายมันครับ อ่าตัวนี้สองหมื่นเก้าครับ อ่าหนาๆนะครับผม อ่าหนุ่มน้อยนะครับผม อ่า ตั้งแต่ปะครับป่ะ ทั้งปุ่นแม่นหรอหมูนะ อ่าอันนี้ อ่าแม่ลูกนี่หกหมื่นห้าอ่ากู้แม่ลูกนี่ครับเอา อ่า
หกหมื่นห้าครับ
กู้แม่ลูกครับหกหมื่นห้าครับอ่าลูกลูกตัวแม่นะครับผม อ่า อ่าลูกตัวแม่ครับอ่าเนี่ยออกเทาๆแดงๆนะครับ โบดครับ หนาๆตันๆครับ หกหมื่นห้าครับ นี่นะครับผม ปู นี่นะครับ ลายลายตัวนะครับของปาเจตนะครับ อ่าพี่น้องเอาสนใจครับเปิงใจโทรมาครับเนี่ยโทรมาสอบถามได้ครับนี่นี่เจ้าของวัวครับผมอ่าปาเจตครับเบอร์โทรเบอร์เก่าเนาะป่าเนาะครับผมอ่าพี่น้องเปิงใจโทรมาต่อครับขอบคุณครับมันๆครับ อ่าอันนี้อัน อ่าอันนี้งัวเนื้อนะครับผมงัวเนื้อนะครับอ่าผมถ่ายให้ดูนะครับพี่น้องครับอันนี้งัวเนื้อกู้กู้แปดหมื่นนะป่าเนาะ อ่ากู้แปดหมื่นนะครับกู้นี้ครับนี่นะครับ อ่ากู้แปดหมื่นนะครับเนี่ยงัวเนื้อนะครับของปาเจตนะครับ อ่าพี่น้องเปิงใจโทรมาครับมาดูมาต่อเอาครับผม อ่าอันนั้นของไผ่แม่ลูกนั่น
คลิป
อ๋อนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวเข้าทางในวันนี้ต้องขออภัยตัวนะครับพี่น้องครับจะสั้นๆหน่อยนะครับ ได้เอามือถือเอานะครับวันนี้ อ่ะมาดูพ่อพันธุ์แหนมตัวนะครับผม หนุ่มนะครับผมลำตัวดีครับสูงประมาณร้อยสี่สิบ เนื้อหนังดีครับผม ท้ายดีนะครับ กล้ามันตัวไหน สี่หมื่นห้า สี่หมื่นห้านะครับ
โอ้ยผู้เจ้า
อ่า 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 เนี่ยครับ ราคานะครับผมสี่หมื่นห้านะครับผมอืม นี่ครับราคาต่อรองได้อยู่นะครับราคาสี่หมื่นห้าครับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่ อ่า สอบถามเข้ามางัวปูนะครับหรือว่างัว พ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับ อ่าลักษณะใช้ได้ครับสี่หมื่นห้าอ่าเจ้าของ อ่ะ เนี่ยครับลุงตาครับลุงตาลุงตาเบอร์โทรอย่าง
แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดเจ็ดหนึ่ง
แปดเจ็ดหนึ่ง
ห้าสามหนึ่ง
หกห้าสามหนึ่งครับผมอ่าอ่าพี่น้องสนใจโทรมาครับผมอ่านี่ครับ ปูนะครับผม อ่า อ่ะวันนี้เอาใจรูปเลี้ยงนะครับพี่น้องครับผมเอาใจรูปเลี้ยงครับกู้แม่ลูกครับเอา พี่น้องเอาที่สนใจนะครับ งัวรูปเลี้ยงนะครับกู้แม่ลูกนะครับผม อ่าสี่สิบเจ็ดเกิงเนาะครับผมสี่สิบเจ็ดเกิงลูกแม่นะครับแม่ลูกแม่นะครับ
แม่ผสมแล้ว
แม่ผสมแล้วครับผม อ่าก็โบดดูครับอันนี้ครับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่หางัวเลี้ยงนะครับอ่าสี่สิบเจ็ดเกิงครับแม่มันก็สูงประมาณร้อยสามสิบห้านี่นะครับ นี่นะครับอ่า อืมนี่ครับผม อ่านี่เจ้าของงัวครับผมนะไอเพียนครับผม
ครับ
อ่าพี่น้องเพิ่งใจโทรมาต่อรองต่อได้นะให้เนาะ
ต่อได้ครับต่อ
ครับผมโทรมาต่อรองต่อได้ครับขอบคุณครับมันๆครับเดี๋ยวเบอร์โทรผมใส่ไว้ให้ครับ อ่านี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศนะครับผมอืม เนี่ยวันนี้ส่วนใหญ่วันนี้จะมีงัวขาวงัวปูนักนะครับผมวันนี้ เนี่ย ครับ งัววันนี้จะเป็นลักษณะนี้นะครับอืม นี่ครับ อ่า นี่ครับงัว งัวปูนักนะครับลักษณะนี้อันนี้ของใครครับผม ของของลุงกะของปลากะจุบนี้ตัวใดพ่อนี่ราคาเอี้ตัวใดนี่ราคาหมูนี่
นี่ตั้งโดนไป
ครับผมตัวใดนี่
ตัวช้าไป
อ๋อสองหมื่นปลายนะครับผมซาปลายนะเนี่ย
ช้าไป
อ่าซาปลายซาปลายสองหมื่นปลายนะครับพี่น้องครับ
ตัวเลขกัน
อ่าสายเข้าขุนครับสายเข้าขุน อ่าเนี่ย
น้องมันยัง
สอบถามเข้ามาสายเข้าขุนนะครับเนี่ยสี่ห้าตัวของของลุงว่าซาปลายซาปลายครับ มีหลายตัวนะครับเนี่ย อ่าเพิ่งใจมาพอเอาครับผมมาดูเอา เนี่ย
ของลุงไปบัตรของลุงหลง
เนี่ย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 นี่นี่เจ้าของครับผมลุงหลงกะ
ครับ
อ่าเบอร์โทรครับเบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์สามสาม
ศูนย์สามสาม
ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ครับพี่น้องที่สอบถามงัวขุนเข้ามากับมามามาพอเอาครับเพิ่งใจมาพอมาต่อรองเอาครับผมหลายตัวถ้าจะลดได้อยู่นะครับผม
ได้ได้
อ่าได้ได้ครับผมขอบคุณครับมันๆครับ อ่ามาดูแม่ แม่ใหญ่ๆนี้ครับแม่แม่เปียวกันครับผม อ่าเนี่ยครับ อ่าโบสนะครับสีแดงโบสสูงสูงใหญ่ๆครับสูงร้อยห้าสิบบวกครับ ลำตัวยาวๆ อืมเนี่ยครับ อีราคาเท่าไหร่ครับ อ่าหกสิบนะครับผมเจ้าของบนห้องไว้หกสิบนะครับ อ่านี่นะครับ หกสิบนะครับผม อ่า พี่น้องเปิงใจครับมาดูมาชมเอาครับผมมาพิจารณาแล้วก็มาต่อรองราคาครับ มีตัวเดียวกันครับผมอ่านี่เจ้าของครับผมเจ้าของเพื่อนครับผม อ่าไอ้อย่างครับผม
ไอ้จีดครับ
ไอ้กีด
ครับ
อ่าเบอร์โทรครับผม
ศูนย์ แปดศูนย์หนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เออศูนย์แปดหนึ่งหกห้าหก
หกห้าหก
เจ็ดสามห้าแปด
เจ็ดสามห้าแปดนะครับผมพี่น้องครับอ่าที่หางัวไซส์ใหญ่ๆนะครับผมอ่า มาดูมาชมครับผมเปิงใจกะมามาต่อรองเพิ่นได้ครับราคากะอู้กันได้อยู่นะครับเนาะครับผม นี่ครับเจ้าของเพิ่นมันมานะครับใหญ่ดีครับแม่นี้ อ่ามาพอกู้แม่ลูกนี้นะครับ อ่ากู้แม่ลูกนะครับแม่ลูกแม่นะครับแม่ก็มานแล้วจะได้สี่เดือนจะได้สี่เดือนแล้วครับ นี่ครับลูกมันก็ประมาณหกเดือน อ่าท้ายก็ประมาณร้อยสิบห้าร้อยสามนะครับแม่มันก็ประมาณร้อยสี่สิบนะครับ โอ้เข่ามันงามขนาดครับผม มาเนาะ
ราคาหกหมื่นห้า
หกหมื่นห้านะครับพ้องอยู่ครับราคาหกหมื่นห้านะครับพี่น้องครับเปิงใจกับมาต่อรองมาดูมาชมเอาครับผม เนี่ย นี่นี่ครับเจ้าของวัว
ลุงทอม
อ่าลุงทำนะครับผมลุงทำเบอร์โทรเบอร์เก่าเนาะ
เบอร์เก่า
อ่าลุงทำนะครับผมพี่น้องสนใจโทรมาครับเนี่ยผมใส่เบอร์โทรไว้ให้ แม่ลูกแม่นะครับอืม นี่ครับผม
อาหารเช้าแล้ว
อ่ามาพ่อแม่นี้ครับ ใหญ่ๆหงๆครับท้ายร้อยสี่สิบห้ามีครับลำตัวยาวๆหน้ายุ่งยกครับ แดงดี อ่ะ แม่นี้ครับ สะดุ้งนะครับแม่นี้นะครับใหญ่ยาว สูง อ่ะตั้งหน้ามันนี่ครับผม ลุงเหลิม
ครับ
มันมีในก่อ
กำลังจะผ่านรอบไปครับ
อ๋อกำลังจะผ่านรอบไปใส่แล้วเนาะ
ใส่แล้วครับผ่านรอบแล้ว
ใส่พ่อหื่นหรือใส่รอด
ใส่รอดครับ
เออใส่หลอดนะครับมีผสมหลอดนะครับผม นี่นะครับ แดงๆยาวๆนะครับผมกล้ามันเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นครับ
หกหมื่นครับราคาห้องอยู่นะครับพี่น้องครับ อ่าเนี่ย อ่าเอาเปิงใจก็ มาดูตัวนะครับพิจารณามาคุยเจ้าของเปิ้ลนี่ครับผมลุงเหลิมครับอ่าราคาก็ต่อรองกันได้อยู่นะครับผม
ครับผม
อ่าพี่น้องเปิงใจโทรมาครับมาดูเอามามาคุยกันเอาครับผมมาดูไปดูหลอดนะครับผ่านรอบแล้วครับ ของลุงเหลิมครับหกหมื่นราคาห้องต่อรองได้นะครับผม
ครับผม
ครับมันมันครับลุงเหลิมครับผมครับเนี่ยครับ อ่ะอ่ามาพ่อแม่มุกนะครับ มาแล้วเนาะเจเนาะ
ครับมาครับ
อ่ามานะครับท้องแล้วครับสี่เดือนครับอ่าสูงประมาณร้อยสามสิบห้าถึงร้อยสามสิบเจ็ดนี่นะครับ
นี่ใบผสม
อ่านี่นะครับเอ่อใบกลมปศุสัตว์นะครับผม อ่าผสมบามันร้อยนะครับผมผสมที่ยี่สิบยี่สิบเก้าเดือนแปดหกสี่นะครับ อ่าตอนนี้มันก็สี่เดือนแล้วครับผมนี่นะครับบามันนะครับบามันสายกลมนะครับผมท้องแล้วครับเท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่หมื่นหกห้าร้อยครับ
สี่สิบหกห้าร้อยนะครับสี่หมื่นหกห้าร้อยครับพี่น้องครับ อ่า ลูกสามในท้องเหรอ แม่นอ อ่าเนาะ ประมาณนั้นนะครับผมมาพอครับสี่หมื่นหกห้าร้อยมาแล้วครับ นี่ นี่นะครับ มาแล้วนะครับผม เนี่ย แล้วหมูนะเราเจ
แม่นหมดแล้วครับ
นี่นะครับชุดนี้นะครับอ่าชุดนี้ตั้งแต่นี่มีตั้งแต่
พ่อนะครับพ่อ
อืม ป่ายไม่เนี่ยเหรอ
พอจะได้ห้องนี้นะ
ตัวนี้ห้าหมื่นปลายครับห้าหมื่นปลายครับอ่าบามันแดงๆนะครับลำตัวยาวๆสูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ด ครับประมาณร้อยสามสิบเจ็ดนะครับท้ายมันครับห้าหมื่นปลายนะครับตัวนี้ครับเราชุดนี้ดู
ตัวนั้นห้าหมื่นเจ็ดห้าร้อย
อ่าตัวนี้ห้าสิบเจ็ดห้าร้อยนะครับอ่า
งัวยังบะผสมเจ้าเขี้ยวยังบะ
อ่าตัวนี้สาวนะครับสาวโครงสร้างใหญ่ๆแข้งขาใหญ่ๆครับผม
นี่ครับเขี้ยว
เออ เออเนี่ยเนี่ยครับสาวนะครับ เออเขี้ยวยังบะไทยนะครับผม
เขี้ยวยังบะ
สาวนะครับผมแข้งขาใหญ่ครับ นะครับ นี่ครับสูงๆนะครับร้อยร้อยห้าสิบแล้วครับตอนนี้
ร้อยห้าสิบสาม
เออร้อยห้าสิบไปแล้วครับผมตอนนี้นี่ครับ ชุดนี้หลายตัวนะครับผมราคาก็หลายราคาครับพี่น้องปวงใจมาพอครับมาต่อรองโทรมานะครับผมนี่ครับ อ่าของเจนะครับผมเบอร์โทรเบอร์โทรทวนเบอร์โทร
ครับผม ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สองหกสอง
สองหกสอง
หกสองสองหนึ่ง
หกสองสองหนึ่งครับผมพี่น้องเปิงใจโทรมาครับขอบคุณครับผมมันมัน
ครับผม
อ่าอ่ามาพอรุ่นรุ่นน้อยครับสาวน้อยครับสาวน้อย อ่า อ่าสาวน้อยครับนี่ สาวน้อยตัวใดนี่ตัวนี้ สาวห้า แต่ว่านี่แต่ว่านี่อัน เอฟ ซี โทรหาผม วันนี้จะมาก่อนเนาะครับมาพอครับเนี่ยครับสาวน้อยตัวสาวปลายครับผม เนี่ยแล้วตัวตัวนั้นไหมเนาะ
ตัวนั้นแม่นครับ
ตัวนี้ตัวนั้นตัวใดตัวขาวนะ
เสื้อสีครับ
ตัวนั้นสาวสี่เนาะตัวนี้สาวห้าครับผมเนี่ยครับพี่น้องที่โทรมานะครับสอบถามครับ อ่า เนี่ยครับผมนี่นี่เจ้าของอ่ะนี่เนี่ยเจ้าของ เอา ทวนชื่อเหรอ
ดั้มครับดั้ม
อ่าดั้มครับดั้มเบอร์โทรเลย
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์สี่หก
ศูนย์สี่หก
เจ็ดสองแปดแปดครับ
เจ็ดสองแปดแปดครับดั้มลำปางนะครับพี่น้องสนใจโทรมาครับมาพอเอาครับผมต่อรองได้เนาะดั้มเนาะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับไอ้
ครับสวัสดี
กี่ตัวครับวันนี้
เอามาสามตัวครับ
ไหนมีไหนพ้อง
ตัวครับ
อ๋ออันนี้ อ่าวันนี้มี ฝรั่งมาตัวนะครับ ชาโลเล่นะครับ ปู้ครับร้อยสามสิบอยู่ครับท้าย เนี่ยครับผมเท่าไรครับไอ้ตัวนี้
สามหมื่นแปดหน่อยครับ
สามหมื่นปลายน้อยนะครับผมสายคุณนะครับชาโลเล่ของปู้นะครับผมเนี่ยตัวนี้นะครับ แล้วก็ แม่นี้นะครับแม่นี้เท่าไรครับ
ตัวนี้ห้าหมื่นแปดครับ
อ่าตัวนี้ห้าหมื่นปลายนะครับผม แยกลูกนะครับแม่เดี่ยวแยกลูกนะครับ อ่ะ ท้ายดีๆครับ กับกว้างๆหน้ายกๆใหญ่ๆครับอ่ะเนื้อหนังก็ใจได้อยู่ครับ ติดบดอยู่ ห้าหมื่นปลายนะครับเนี่ย ห้าหมื่นปลายตัวไหนครับ ห้าสิบเจ็ดตัวไหนแฮม ตัวนี้เหรอ อ่าตัวนี้สามหมื่นปลายครับอ่าตัวนี้ อืมตัวนี้สามหมื่นปลายครับ อืม อ่าตัวนี้สามหมื่นปลายนะครับแยกลูกนะครับผม อ่าพี่น้องปึงใจมาต่อรองเอาครับมาดูตัวมาต่อรองได้ครับผม เนี่ยครับวันนี้ จะสั้นหน่อยนะครับผมนะนี่นี่ครับเจ้าของครับไอ้มุ้ยครับผมเบอร์เก้าได้เนาะ
เบอร์เก่าครับ
เบอร์เก้าครับพี่น้องเพิงใจโทรมาครับขอบคุณครับไอ้มันๆครับ บรรยากาศวันนี้ อ่านี่แม่ลูกหนึ่งกู้นะครับผม อ่าเนี่ยครับลูกมันกำลังกินนมอยู่ครับแม่มันสูงประมาณร้อยสี่สิบครับลูกแม่นะครับ ลูกประมาณสัก สองเดือนปลายสามสามเดือนอยู่ครับ อ่ากู้ตัวใดบ่หูครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์พ่อกำนันไว้ให้นะครับผมพ่อกำนันแดงนะครับโทรพี่น้องสนใจก็โทรมาถามเพื่อนเอานะครับผมว่าราคาตัวใด นี่ครับ นี่นะครับ อืม นี่ครับลูกมันกินนมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรไว้ให้นะครับของพ่อกำนันแดงนะครับพี่น้องเพิ่งใจก็โทรมาดูครับ ของเปิ้ล นักนะครับเป็นงัวแม่ลูกเป็นงัวขุนงัวเนื้องัวอย่างมีมีนักนะครับแต่เจ้าเปิ้ลมาอยู่ครับเนี่ยเจ้าเปิ้ลมีตังใดหมูนะครับครับ ลุงสาวกู้นี้ตัวไหนครับ เนี่ยกู้นี้ตัวไหน ตัวละตัวไหน
อันนี้ตัวนี้สี่หมื่นปลาย สี่หมื่นสอง
อันนี้สี่หมื่นสองนะครับ ตัวนี้
อันนี้แสนหมื่นปลายครับ
อ่าตัวนี้สามหมื่นปลาย
ครับ
ครับนี่สี่หมื่นปลายครับสามหมื่นปลายนะครับผมเนี่ย งัวสาวนะครับ อ่ามันก็สูงอยู่ครับร้อยสามเกือบร้อยสี่สิบน่าจะมีแล้วครับท้ายมันนะครับผม เนี่ยนี่นะครับ อันอันอันนี้อันนี้ของของไอ้นะ
ครับ
นี่นี่ครับนี่เจ้าของงัวครับ ไอ้อย่างก็
ปุ๊ครับ
ไอ้ปุ๊เบอร์โทรเบอร์โทร
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
แปดห้าสาม
แปดห้าสาม
แปดหนึ่งสี่หกครับ
แปดหนึ่งสี่หกครับผมพี่น้องสนใจโทรมาครับมาดูตัวเอามาต่อรองเอาครับนี่
ครับผม
หน่วยก้านครับ ใช้ได้อยู่ อ่า ตัวนี้สามหมื่นปลายนี่ตัวนี้สามหมื่นปลายนะครับผม อ่านะครับ พี่น้องครับ วันนี้ถามว่างัวนักก่อมันก็นักอยู่นะครับ อ่าแต่ดูแล้วมันเป็นงัวงัวเละๆครับ ผมงัว ฝนนักครับ คืองัวที่จะ ลักษณะว่ารูปเลี้ยงอันนี้บัตรใดครับ ผมเนี่ยแล้วเจ้าของเพิ่นกับว่าค่อยอยู่กับงัวเลยครับงัวมันนักแต่มันเป็นงัวเนื้อมากกว่านะครับ ผม ผมก็จะพยายามถ่ายงัวลักษณะที่ว่าเป็นรูปเลี้ยงฮื้อนะครับ ถ้าพี่น้องเขาสนใจนักนะอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ ผมแต่ถ้าเป็นงัวเนื้อ หรือว่างัวที่มันอืมอาจจะมีปัญหานี่ผมก็บ่อยากถ่ายฮื้อนะครับ ผม อ่า อ่ะ มาดูมุมนี้ครับ ผมอ่าแม่สาวนะครับ ผมอ่า นี่นะครับ ผมแม่สาวนะครับ สูงร้อยสี่สิบท้ายนี่มีแน่นอนครับ อ่านี่นะครับ สาวครับตัวใดไอ้ตัวนี้
ห้องหกหมื่นครับ
ห้องอยู่หกหมื่นครับ ราคาห้องอยู่นะครับหกหมื่นนะครับ ผม นี่นะครับ ผม แม่สาวนะครับหกหมื่นแล้วตัวกลางนี่ร้อย
อันนี้ห้าสิบเจ็ดครับ
อ่า ตัวกลางนี่ห้าหมื่นเจ็ดนะครับ ผมพี่น้องครับนี่ตัวกลางนี้นะครับ อ่า อ่ามันมีอยู่สามสี่ตัวนี่นะครับ ผม นี่นะครับ ตัวกลางนี่ครับ ผม นี่ครับ ห้าหมื่นเจ็ดแล้วตัวท้ายฮะร้อย อ่า ราคาเดียวกันนะครับ ผมราคาเดียวกันครับพี่น้องครับ อ่า ผมให้ดูนะครับอ่ะ อืม นี่ครับ ราคาเดียวกันนะครับ ผม เนี่ย แล้วก็พ่อพันธุ์ตัวเดิมได้เนาะ อ่าพ่อพันธุ์มีหนึ่งตัวนะครับ พ่อพันธุ์ตัวใดก็ได้ หกหมื่นสองนะครับ อืม ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ครับแต่งวมนักนะครับ ผมไม่ได้เตียวเข้าไปนะครับอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูข้างบนนะครับ อ่าเนี่ยหกหมื่นปลายครับ เนี่ย นี่ครับเจ้าของวัวครับผม อืม ไอแผนครับผม อ่าไอแผนเฮาเนี่ยครับผมเบอร์เก่าได้เนาะ
ครับ
ครับพี่น้องสนใจโทรมาครับเปิงใจโทรมาต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับไอ้มันๆครับวันนี้งัวนักอยู่ครับ แต่ว่างัวมันบัตรได้น้อยเนาะ คือเกรดงัวมันก็ตามเกรดมันนังว่านะ อ่าพี่น้องครับมาพอกู้นี้ครับ สาวคู่นี้ครับพี่น้องครับ โอ้แม่นี้ ลักษณะเหมาะขนาดครับ ผมตีกันว่ามันแบบโบดบะแดงนี่ครับพี่น้องครับ คือถ้าเป็นเท่าโบดนี่วันนี้ อู้กันยาวนะครับ เนี่ย อ่าแม่แดงน้อยนี่ตัวใดลุง
ห้าสิบบาท
ห้าสิบปลายครับอ่ะบามันแดงนะครับ พี่น้องครับ อ่าเนี่ยบามันแดงนะครับ สูงประมาณร้อยท้ายกับประมาณเกือบเกือบร้อยสี่สิบครับร้อยสามสิบห้าบวกครับ อ่า สาวอยู่ก็นี่
สาวสาว
สาวครับสาวเนี่ยแดงแดงอันนี้แดงโบดนะครับ ครบเครื่องครับพ่อตัวนี้นะครับ ตัวใหม่นี่ ใหม่นี่เท่าไหร่ครับลุง
ราคาเดียวนะ
ราคาเดียวกันครับ โอ้แข้งขาใหญ่ลำตัวยาวนะครับงัว อ่าลักษณะครับ คือมันเป็นลูกลูกลูกผสมนะครับ ลูกกระทบหนังหนาครับ เนื้อตัวได้หมดครับ พี่น้องครับ ห้าสิบปลายครับเนี่ยครับเจ้าของวัวครับลุงหยังลุงหยัง
ลูกยา
ลุงยาขอเบอร์โทรครับผม
ศูนย์ แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งหก เออสามหกเจ็ด
สามหกเจ็ด
หนึ่งหกสี่หนึ่ง
หนึ่งหกสี่หนึ่งครับลุงยานะครับ พี่น้องครับ แม่สาวนะครับ กู้นี้ห้าสิบปลายนะครับ ตัวละห้าสิบปลายนะครับ
ห้าสิบหก
อ่าเพิ่งใจกับมามาพอครับ มาต่อรองลุงได้ครับมาพอตัวแต่ครับพี่น้องครับ ตัวนี้ผมว่าเหมาะครับ เนี่ย ถ้าครบเครื่องนี่ไปแหมยางนะครับ ตัวนี้ ครับขอบคุณครับลุงมันมานะครับ ผม อ่ามาทายมามาพอแม่นี้ครับ ผม อ่า แม่แดงครับ แม่แดง สูงร้อยสี่สิบครับ อ่า อันนี้ผสมหรือยังครับ
ว่านี่นี่นี่
ผสมแล้วครับ ผมอ๋อพริกแดงนะครับห้าแปดหนึ่งครับ เอส เค ห้าแปดหนึ่งพริกแดงวิไลฟาร์มนะครับอ่า อ่าผสมวันที่เท่าใดเนี่ย อ่าโอ้ ผสมวันที่เก้าตุลานะครับ แล้วหลอดมันมีไหนเนี่ย
โอ้โห รอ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 พี่ไรพี่ไรพี่ไร
เหรอ อ๋อหลอดมินี่ครับหลอดมินี่หลอดมินี่ครับผม อ่าเก้าตุลาครับพฤศจิกาก็กำลังจะกำลังจะเดือนปลายเนาะครับเนาะ อ่าแล้วเท่าไหร่ครับกล้ามันเนี่ย หกสิบปลาย
หกหมื่นสาม
หกหมื่นสามครับ ราคาห้องอยู่ครับ อืม
ต่อรองได้
ต่อรองได้อยู่ครับอ่ะพี่น้องครับ หกหมื่นสามครับ ราคาต่อรองได้อยู่อันนั้นนะครับ ผมเอา นี่ครับแดงโบดครับลำตัวยาวๆนี่ครับ นี่เจ้าของครับผม อืม อ่าไอรันครับผม เบอร์โทรครับผม
เบอร์โทรอ่ะ ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด
หนึ่งสามเจ็ดเจ็ด
หกหกหนึ่ง
หกหกหนึ่งครับ พี่น้องสนใจโทรมาครับ มาดูตัวครับ มาต่อรองเอาครับ ผมเพิ่งใจโทรมาคุยกันได้ครับ ครับนี่ครับ ขอบคุณครับมันๆครับ อ่ามาพอมาพองัวแม่นะครับ ผมลำตัวยาวๆครับ ตัวนี้มันผสมหรือยังครับ
ผสมแล้วครับ
ผสมแล้วกะ
ผสมได้สองเดือนครับ
ผสมได้สองเดือนนะครับอ่าท้ายมันประมาณร้อยสี่สิบหน่อยครับอ่าลำตัวยาวๆครับบามันนะครับ ผม อันนี้ครับ เนี่ย นี่ครับ อ่า นี่ครับพี่น้องครับ ผมให้ดูตั้งหน้านะครับ ดูวน อ่า นี่นะครับมา สี่หมื่นหกนะครับ อ่า ราคาห้องอยู่ครับสี่หมื่นหกครับ อ่าต่อรองได้อยู่สักหน่อยครับ ลุงว่าต่อรองได้อยู่สักหน่อยครับนี่ครับ อ่าเปิ้นผสมแล้วนะครับ ผมพี่น้องก็ อ่าสนใจมาดู มาดูเอาครับ ผมมาต่อรองเอาครับเพิ่งใจครับนี่เจ้าของครับ ให้ลุงยังก็
ลุงจำลองที่เต็งครับ
ลุงจำลองเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
แปดศูนย์สาม
แปดศูนย์สาม
เก้าสามสี่สามครับ
เก้าสามสี่สามครับพี่น้องสนใจโทรมาครับ มาต่อรองครับผม นี่นะครับ หัวเปิ้นครับมันมานะครับ อ่ะมาพอแม่บด อ่าแหมตัวโอ้ งามครับใหญ่บดครบเครื่อง หุ่นดีหน้าตาดีแข้งขาใหญ่ครับ
ราคาใจได้
ค่ามันจะได้ป่ะ
ราคาห้องอยู่เก้าหมื่น
เก้าหมื่นแล้วตัวน้อยนี่เหรอ
ตัวน้อยกู้เนี่ย
กู้นี่กะ กู้นี่กะ
เก้าหมื่นครับ
อ๋อกู้นี้นะครับเก้าหมื่นครับ
แต่ราคาขายก็แปดหมื่นปลายเนี่ย
อ่าก้าลูกมันตัวใดเนี่ยก้าตัวน้อยเนี่ย
ลูกมันสี่หมื่น
ก้าลูกมันสี่หมื่น
ครับ
ก้าลูกนี่สี่หมื่น อ่าก้าตัวน้อยนะครับหมูเป็นลูกลูกครับผมกับหมูเหมือนกันนะ
ลูกมันแน่นอนครับมีใบเรียบร้อยครับ
อ่า นี่นี่ครับแม่มันอ่ะ เก้าหมื่นปลายก้าลูกนี่สี่หมื่น อ่าเนี่ยนี่ครับเก้าหมื่นปลายนะครับเนี่ย นี่เจ้าของงัวครับนี่เจ้าของงัว ลุงหยัง
ลุงแดงบ้านหลองเคือกวาว
อ่า ลุงแดงบ้านล้อมเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าห้าสี่
ห้าห้าสี่
หนึ่งหกสองแปด
หนึ่งหกสองแปดครับผมลุงแดงนะครับนี่นี่นี่ครับผม อ่า อ่ะมาปิดท้ายกันครับพ่อพันธุ์เนี่ยนะครับผมชาโลเล่นะครับ
สี่หมื่นเจ็ด
อ่าสี่หมื่นเจ็ดนะครับผมอ่าพ่อพันธุ์นะครับผมอ่ะนี่ อ่าลูกผสมนะครับนี่หนาๆใหญ่ๆนะครับผมร้อยสี่สิบอยู่ครับท้ายครับอ้วนๆหนาๆนี่ครับผมเจ้าของครับ อ่าลุงนันครับผมเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์
สี่หกสามเก้า
สี่หกสามเก้าครับพี่น้องเปิงใจครับที่ซอ่าหาพ่อพันธุ์อยู่ครับผมเนี่ยโทรมาเลยครับผม เนี่ยครับอ่าเออพ่อท้ายหนาๆครับอ่า นี่ครับ อ่าลุงนันครับ อ่า อ่านี่ครับผมพ่อพันธุ์นะครับอ่า ครับพี่น้องครับเดี๋ยววันนี้ผมขอปิดคลิปไว้ที่นะครับผมอ่าเพราะว่างัวกะพยายามถ่ายที่เป็นงัวรูปเลี้ยงฮื้อนะครับผมงัวเนื้องัวอย่างกันนะครับวันนี้งัวปู้กันนะครับผมก็เลยถ่ายผ่านๆนะครับ อ่าใจเย็นนะครับผมรอแหมสักนัดสองนัดนะครับพี่น้องครับอยู่ในฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ